วันนี้พาพี่ชายมาฉีดยามันหลังบ้านนะคะ ตรงนู้นค่ะ แล้วก็ยานี้ ไพริดาเบน ฉีดครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะ ทดลองยาเพราะว่ามันเป็นไรแดงค่ะ แต่น่าจะดีอยู่นะคะ ยานี้ แต่ถ้าไม่ดีก็จะมีช็อตเด็ดอยู่ข้างล่างเลย กดซื้อเลยนะคะ โอเบรอน เดี๋ยวตอนนี้จะพาไปดูแปลงมันก่อนนะคะ ว่าแปลงมันเราดีมากแค่ไหนเพราะพี่ชายฉีดให้นะคะ ด้วยโดรน มันต้องโดนค่ะ รุ่นนี้ต้องโดนแล้ว
ก็มาชมแปลงมันไกลๆก่อนนะครับ วันนี้โอ้โห เมื่อเช้าฝนตกแบบชุ่มฉ่ำเลยนะฮะนี่ฮะดู ตอนนี้มันก็โดนไรแดงเข้าทำลายนะฮะก็อย่างเห็นที่คลิปที่แล้ว ประมาณโอ้โหลงเยอะ แล้วก็แบบว่า ไม่โตนะฮะมันดูดน้ำเลี้ยงหมดนะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่ามันเป็นไรแดงหรือว่าเพี้ยไฟนะฮะ วันนี้เราได้พรีเซนเตอร์นะครับ คนนี้นะครับ ชื่อตะปิดนะครับ
ไฟเฟิร์น ใบ
นะ ตอนนี้ก็ฉีดไปที่เรียบร้อยนะครับ ใช้พาริเบนนะครับ แล้วก็ พวกสารฮิวมิก แล้วก็ฮอร์โมน แล้วก็ยาฆ่าเพลี้ยด้วยนะฮะช่วย เราก็จะฆ่า ไปทีเดียวเลย เพราะว่าช่วงนี้ ฝนก็ลงแล้วครับ ก็เลยบำรุงด้วย เบ็ดเสร็จเลย ที่บ้านนี่ก็ทำข้าวโพดหวานนะฮะโอ้โห อร่อยมากเลยนะใครจะสั่งซื้อก็จองได้เลย ดูครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วใครสนใจจะจ้างไป ฉีดยา นะฮะ ก็ติดต่อได้นะครับ ตอนนี้ก็ ฉีดทุกวันนะครับเรื่อยๆวันนี้แดดร้อนแล้วเนี่ย ว่าจะไปฉีดที่บ้านสัก20 ไร่จะฉีดได้เปล่าไม่รู้นี่กว่าจะเติมน้ำกว่าจะอะไรอีก นะ ส่วนใครที่แบบว่า สนใจนะฮะเรื่อง
มีทีเด็ดอยู่ใต้ล่างคลิป อย่าลืมกดซื้อ
ใช่ คือว่าถ้าพวกสกุลผลิตดาเบนเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วฉีดหลายรอบแล้ว แนะนำเลยโอเบรอนนะฮะ ก็คือ มันจะ ช่วยในเรื่องของกำจัดไรแดงดื้อยาฮะฉีดหลายรอบแล้วไม่อยู่ แนะนำให้ทดลองเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวก็กดดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็อยากให้ลองครับเพราะว่าผมก็ฉีดเป็นประจำนะครับส่วนปีที่แล้วเนี่ยผมก็ฉีดอยู่ 4-5 เที่ยว โอ้จักอะไรละ ไฟที่ระเบนมั่งอะไรบ้างจำไม่ได้ละซื้อทุกร้าน ไม่อยู่นะครับมาจบด้วยโอเบรอน นะฮะ ฉีดไม่เกิน2 ทีนะฮะ จะเห็นผลแต่ทีแรกเลยจะร่วงเลย นะครับมันอยู่ที่คนฉีดด้วยถ้าคนฉีดละเอียด ก็ทีเดียวนะฮะใส่เข้มๆหน่อย ไม่เหลือนะครับ อย่าไป ซื้อยาถูกๆเลี้ยงให้มันแบบว่า พัฒนาตัวเองแบบว่า เขาเรียกอะไรต่อต้านดีทีคือพัฒนาตัวเองเพื่อความอยู่รอดเรียบร้อยแล้ว มันแข็งแกร่งแล้วอ่ะ เหมือนคนเราอ่ะโอ้โห แข็งแกร่งแล้วอ่ะจะฆ่ามันก็ยากแล้วใช่ไหม ใช่ไหมจะปิด
ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์น นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือใช้ยาก็คือ ไม่อยากให้ฉีดบ่อยคือใช้ยาที่แบบว่าสามารถที่จะกำจัดไรแดงให้เลย คือคลิปนี้ผมมาบอกชื่อยานะฮะ โอเบรอนนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง นะครับส่วนตัวยาผม ไม่ได้เอาขวดมาอันนี้ก็มาฉีดของพี่ชายก็เลย ไม่ได้เอาขวดมาครับวันนี้ก็เลยมาดูเห็นไหมดูมันแกดิโหแดงต้องดูใกล้ฮะมันจะเห็นนะ ว่า มันนี่เริ่มแบบทิ้งใบละแล้วก็ มันดูดน้ำเลี้ยงแห้งหมดแล้วไม่มีความเขียวเลย นะฮะ แต่โซนนี้ก็ ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็เขียวหน่อย โซนนี้ก็เริ่มเขียวแล้วครับเพราะฝนตกมา 2-3 วันแล้ว สุดยอดแล้วฝนตอนนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ ฝากโดรนด้วยนะฮะใครสนใจจะจ้างฉีดยานะครับ ก็เราไปหมดนะฮะขอให้สะกิดมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0986855935 นะฮะ ใครสังเกตลายแดงลายแดงเป็นตัวอย่างนี้ฮะตัวแดงๆไม่รู้มีลายเขียวด้วยเปล่าตัวเขียวๆเงี้ยลายชมพูอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ก็จะจบเลยนะครับแต่พี่มีอะไรจะฝากฮะวันนี้
อย่าลืมซื้อยาใต้ลิงก์
โอเคครับผมสวัสดีครับ